สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการหาครนโดยวิธีการหารสั้นนะคะ ซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายในการหาครนนะคะ วิธีการหารสั้นนี้จะคล้ายๆกับการหาหรมนะคะ หรมเนี่ยจะคูณกันเป็นรูปตัว I ถูกไหม แต่ครนนะคะ เราจะคูณกันเป็นรูปตัว L นะคะ มาดูกันว่าทำยังไง นะคะ การหาครนโดยวิธีการหารสั้นนะคะ เราก็จะเขียนเหมือนการหาหรมเลย 30 36 48 นะคะ เราก็จะตั้งหาร โอเค แต่การหาครนเนี่ยนะคะ เวลาที่เราหารนะคะ เมื่อใดที่ ได้ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ สามารถหารได้เลยนะคะ 2 ตัวนะคะ สามารถหารได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องครบทั้ง 3 ตัวนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ 30 36 48 เนี่ย เป็นเลขคู่ นักเรียนก็หารด้วยแม่ 2 ถูกไหมคะ 2 อะไรไม่เกิน 3 2 1 2 นะคะ ขาดเท่าไหร่ได้ 3 ก็คือขาด 1 กลายเป็น 10 2 อะไรได้ 10 2 5 10 นะคะ 2 อะไรไม่เกิน 3 2 1 2 เก็บ 2 ไว้ในใจ ขาดเท่าไหร่ได้ 3 คะ ขาด 1 กลายเป็น 16 2 8 16 ต่อไป 2 อะไรได้ 4 นะคะ 2 2 4 ต่อไป 2 อะไรได้ 8 นะคะ 2 4 8 นะคะ ก็หารต่อนะคะ มีเลขคี่ปน เลขคี่ก็คือเลข 15 ถูกไหม เมื่อใดที่มีคี่ปน ครูบอกแล้วว่าให้ใช้แม่ 3 ถูกไหมคะ ใช้แม่ 3 3 อะไรได้ 15 3 5 15 3 อะไรได้ 18 3 6 18 3 อะไรได้ 24 3 8 24 นะคะ ถ้าเป็นหรมนะคะ เราจะสุดแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นครนนะคะ มันจะยังไม่สุดเพราะมี 2 ตัวที่สามารถหารต่อได้นะคะครน2ตัวขึ้นไปสามารถหารต่อได้นะคะ เราก็จะหารต่อ 6 กับ 8 นะคะ เป็นเลขคู่ให้ใช้แม่ 2 ทีนี้ 2 อะไรได้ 5 มีไหมคะ ไม่มีนักเรียนก็ดึง 5 ลงมาเลย นะต่อไป 2 อะไรได้ 6 นะคะ 2 3 6 2 อะไรได้ 8 นะคะ 2 4 8 ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่ามีตัวไหนที่สามารถหารกันได้อีก ที่มีแม่ไหนที่สามารถหารกันได้อีก 2 ตัวขึ้นไป ผลปรากฏว่าใน 3 ตัวนี้นะคะ มันไม่มีแล้วนะคะ ก็จะสุดแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ คูณกันเป็นรูปตัว L ตัว L แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะคูณกันแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ มาคูณพร้อมกันนะคะ เราจะได้ครน ของ 30 36 และ 48 นะคะ คือก็เอาทุกตัวมาคูณกันเลย 2 2 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 3 คูณ 4 นะคะ ไล่จากน้อยไปหามากก่อน มี 2 2 ตัว มี 3 2 ตัว คูณ 3 2 2 ตัว 3 2 ตัว แล้วก็มี 4 แล้วก็มี 5 นะคะ มี 5 นะคะ ต่อไปก็คูณกัน 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 3 ได้ 12 12 คูณ 3 ได้ 36 36 คูณ 4 นะคะ คิดในกระดาษทด 36 คูณ 4 6 4 24 4 1 4 3 12 บวก 2 เป็น 14 ได้ 144 เสร็จแล้ว 144 คูณ 5 นะคะ 4 5 20 4 5 5 4 20 บวก 2 เป็น 22 5 1 5 บวก 2 เป็น 7 เราก็จะได้ครนของ 30 36 และ 48 คือ 720 นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้ 15 45 และ 60 ตั้งหารสั้นเหมือนเดิม มีเลขที่ลงท้ายด้วย 5 ลงท้ายด้วย 5 ลงท้ายด้วย 0 ถูกไหมคะ ถ้าเป็นลงท้ายด้วย 5 และ 0 ครูบอกแล้วว่าต้องใช้แม่อะไรในการหารคะ แม่ 5 ถูกไหม 5 อะไรได้ 15 5 3 15 5 อะไรได้ 4 ไม่มีรวมเป็น 45 5 อะไรไม่เกิน 45 หรือ 5 อะไรได้ 45 5 9 45 นะคะ 5 อะไรไม่เกิน 6 นะคะ 5 อะไรไม่เกิน 6 5 1 5 ขาดเท่าไหร่ได้ 6 คะ ขาด 1 กลายเป็น 10 5 2 10 ทีนี้ก็หารต่ออีกถูกไหมคะ มีคี่ปนใช้แม่อะไรคะเนี่ย แม่ 3 3 อะไรได้ 3 3 1 3 3 อะไรได้ 9 3 3 9 3 อะไรได้ 12 3 4 12 นะคะ ก็เช็คว่า 2 ตัวนี้มีแม่อะไรที่สามารถหารได้อีกไหม แม่ 2 ก็หารไม่ได้ทั้ง 2 ตัว แม่ 3 ก็หารไม่ได้ทั้ง 2 ตัวก็หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะคูณกันนะคะ เป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ครน.ของ 15 45 และ 60 คือ 3 คูณ 3 คูณ 4 แล้วก็คูณ 5 นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทำไมครูถึงไม่เอา 1 มาเขียน ก็ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นถูกไหม ก็เลยไม่เขียนนะคะ 3 คูณ 3 ได้ 9 9 4 ได้ 36 36 คูณ 5 ตั้งคูณ 6 5 30 5 35 บวก 3 เป็น 18 ได้ 180 นะคะ ครน.ของ 15 45 60 ก็เลยจะได้เท่ากับ 180 นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ วิธีการหารสั้นเนี่ยนะคะ เขาจะนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำให้ได้ทุกคน อันนี้เลขคู่ เลขคู่ เลขคู่ ใช้แม่อะไรคะ แม่ 2 2 อะไรได้ 4 2 2 4 2 อะไรได้ 8 2 อะไรได้ 8 2 4 8 2 อะไรไม่เกิน 5 2 2 4 ขาดเท่าไหร่ได้ 5 คะ ขาด 1 กลายเป็น 16 2 อะไรได้ 16 2 8 16 นะคะ ต่อไปดูต่อไป 2 อะไรไม่เกิน 9 2 4 8 ขาดเท่าไหร่ได้ 9 ขาด 1 กลายเป็น 16 2 8 16 หารต่อไปอีกนะคะ เลขยังเยอะอยู่ แล้วก็สามารถหารได้ทั้ง 3 ตัวเลย ใช้แม่อะไรคะ เลขคู่หมดเลย แม่ 2 2อะไรได้ 2 2 1 2 2อะไรได้ 4 2 2 4 2อะไรได้ 2 2 1 2 2อะไรได้ 8 2 4 8 2อะไรได้ 4 2 2 4 2อะไรได้ 8 2 4 8นะคะ สุดยังคะ ยังถูกไหมอันนี้เลขคู่ เลขคู่ เลขคู่ ใช้แม่อะไรหารคะ แม่ 2อ่ะ2อะไรได้ 12นะคะ2 6 12 2อะไรได้ 14 2 7 14 2อะไรได้ 24 2 8 24นักเรียนจะเห็นว่า 6 และ 8 สามารถหารได้อีกโดยใช้แม่อะไรคะ แม่ 2 ถูกไหม เพราะมันเป็นเลขคู่ ก็หารต่อ 2อะไรได้ 6 นะคะ 2 3 6 2อะไรได้ 7 ไม่มีชัก 7 ลงมา 2อะไรได้ 8 2 4 8 นะคะ ก็มาเช็คว่าใน 3 ตัวนี้มีตัวไหนที่สามารถจับคู่กันแล้วหารได้ลงตัวอีกบ้างนะคะ ก็ผลปรากฏว่ามันไม่มีแล้วนะคะ ก็สุดแล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมครูถึงไม่หารต่อนะคะ นักเรียนลองดู ตรงนี้เป็นเลขคี่ถูกไหม3กับ 7 ถ้าเกิดนักเรียนเอาแม่ 3 หารต่อ 3 อะไรได้ 3 โอเคมันมี แต่ 3 อะไรได้ 7 มีไหมคะ ไม่มี ก็เลยไม่ได้ เพราะครูบอกว่าครน.ต้องหาร 2 ตัวขึ้นไปถึงจะหารได้ ถูกไหมอันนี้มันได้แค่ตัวเดียวก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็จะได้ครน.นะคะ ของ 48 56 และ 96 คือ <coughs> คูณกันเป็นรูปตัว L จะได้ 2 คูณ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  3 คูณ 4 คูณ 7 นะคะ เยอะมากนะคะ2คูณ2ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 8คูณ2ได้ 16 16คูณ3 6 3 18 3 1 3บวก1เป็น 4 48 48คูณ4 8 4 32 4 4 16 บวก 3 เป็น 19 192 ต่อไปก็ 192 คูณ 7 7 2 14 7 9 63 บวก 1 เป็น 64 7 1 7 บวก 6 เป็น 13 คำตอบที่เราจะได้นะคะก็คือ 1,314 1,344 นะคะ ครนของ 48 56 และ 96 ก็คือ 1,344 นะคะ วันนี้ก็ให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัด หน้าที่ 25 นะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 หน้า 25 นะคะ หน้าเดียวนะคะ แค่หนึ่งหน้า ทำเสร็จแล้วให้ส่งมาในไลน์นะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ครูจะตรวจสอบให้ แล้วก็ถ้าคนไหนไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ